สวัสดีนักเรียนและก็ท่านผู้ชมที่อยู่ทางบ้านนะครับสำหรับ คลิปวิดีโอนี้ก็เป็นคลิปวิดีโอสื่อการเรียนการสอนในรายวิชาประวัติศาสตร์ชั้นป .5 ใน EP นี้ก็เดินทางมาถึง EP ที่ 10 แล้วนะครับ ในวันนี้เราก็จะมาศึกษากันในเรื่องอิทธิพลของอารยธรรมจีนในชั่วโมงที่ 1 กันนะครับ แต่ก่อนจะเข้าสู่เนื้อหานะครับ คุณครูก็อยากให้นักเรียนเนี่ยได้หยิบสื่อ on hand ขึ้นมา นั่นก็คือหนังสือเรียนวิชาประวัติศาสตร์ชั้นป .5 นะครับ เนื้อหาใน EP นี้ ก็จะอยู่ในหน้าที่ 25 แล้วก็ 26 นะครับ นักเรียนสามารถกลับ ไปอ่านทบทวนหรือเอาขึ้นมาดูเนื้อหาประกอบได้เลยนะครับ นักเรียนครับ อิทธิพลของอารยธรรมจีนที่ปรากฏในดินแดนไทย แล้วก็เอเชียตะวันออกเฉียงใต้ก็มีมานานมากแล้วนะครับ โดยได้รับผ่านการศึกษาการเผยแพร่ศาสนา การค้าขายและการทูตในระบบบรรณาการ การรับอารยธรรมของจีนเนี่ยในแต่ละอาณาจักรก็มีความแตกต่างกันนะครับ เวียดนามได้รับอิทธิพลของอารยธรรมจีนมากที่สุดเลยนะครับ เพราะว่าเวียดนามเนี่ยอยู่ใกล้จีนแล้วก็เคยถูกเมืองจีนนี้ปกครองนะครับ จึงได้รับอิทธิพลของอารยธรรมจีนมามาก ส่วนประเทศอื่นๆ เช่น ไทย เมียนมา กัมพูชาเนี่ย ถึงแม้ว่าจะรับอิทธิพลของอารยธรรมจีนมาบ้าง แต่ก็ไม่ลึกซึ้งเท่าประเทศเวียดนามนะครับ ตัวอย่างอิทธิพลของอารยธรรม ของจีนในประเทศไทยเนี่ย และก็ในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ก็ยกตัวอย่างเช่น ด้านอักษรศาสตร์นะครับ วรรณกรรมจีนที่แพร่หลายในดินแดนนี้ก็ได้แก่เรื่องสามก๊กและก็ไซอิ๋วเป็นต้นนะครับ หลายคนก็คงจะรู้จักเป็นอย่างดีนะครับ ไม่ว่าจะเป็นสามก๊กหรือว่าไซอิ๋วเนี่ยก็เป็นวรรณกรรมที่ ได้รับความนิยมสูงสุด แล้วก็ได้ทำเป็น ทั้งภาพยนตร์ทำเป็นละคร หรือแม้แต่กระทั่งทำเป็นแอนิเมชันนะครับ แล้วนอกจากนั้นเนี่ยก็มีการใช้ภาษาจีนปะปนในภาษาไทย และคำบางคำเนี่ยก็ได้ใช้คำทับศัพท์เป็นภาษาจีน ยกตัวอย่างเช่น คำที่1นะครับคำว่าก๋วยเตี๋ยว ก๋วยเตี๋ยวก็เป็นอาหารที่ หลายๆคนรวมถึงคุณครูด้วยนะครับ ก็ชอบรับประทานนะครับ ก๋วยเตี๋ยวเนี่ย เราก็ได้รับอิทธิพล ของอารยธรรมจีนมานะครับ ตัวอย่างที่2ก็คือตะหลิว ตะหลิวเราก็เป็นเครื่องครัวนะครับ ไว้ใช้ ทำอาหาร อย่างที่3 เก้าอี้ ทุกคนคงรู้จักนะครับ เก้าอี้ คุณครูเชื่อว่า หลายๆบ้านเนี่ยคงจะมีนะครับ เก้าอี้ก็เป็นคำที่มาจากภาษาจีนนะครับ การยืมคำภาษาจีนมาใช้ในภาษาไทยเนี่ยเราได้มาจากภาษาพูดนะครับไม่ใช่ภาษาเขียน เพราะว่าระบบการเขียนของภาษาจีนเนี่ยมีความแตกต่างกับภาษาไทยมากเลย ภาษาจีนเขียนอักษรแทนคำ เป็นคำๆนะครับไม่มีการผสมสระหรือพยัญชนะ คำในภาษาจีนที่ใช้ในภาษาไทยเนี่ย นำเข้ามาเป็นคำเรียกชื่อเครื่องมือเครื่องใช้แบบจีน ยาสมุนไพร สัตว์ อาหาร เครื่องแต่งกาย ธุรกิจการค้า มหรสพ และก็อื่นๆ หลักการในการสังเกตคำภาษาไทยที่ได้รับอิทธิพลมาจากภาษาจีน ก็คือ 1. นำมาเป็นชื่ออาหารการกิน เช่น ก๋วยเตี๋ยว เต้าทึง แป๊ะซะ เป็นต้น 2. เป็นคำที่เกี่ยวกับสิ่งของเครื่องใช้ที่เรารับมาจากชาวจีน เช่น ตะหลิว ตึก เก้าอี้ 3. เป็นคำที่เกี่ยวกับการค้าและการจัดระบบทางการค้า เช่น เจ๊ง หุ้น ห้าง เป็นต้น และก็ข้อสุดท้ายนะครับ ข้อ 4 เป็นคำที่ใช้วรรณยุกต์ตรี จัตวาเป็นส่วนมาก เช่น ก๋วยจั๊บ กุ้ย ตุ๋น เป็นต้นนะครับ นี่ก็คือหลักการสังเกตคำ ในภาษาไทยที่ได้รับอิทธิพลมาจากภาษาจีนนั่นเองนะครับ ต่อมานะครับ ด้านการค้าขายและก็การเดินเรือเนี่ยชาวจีนเนี่ยมีความสามารถในการค้าขายและก็การเดินเรือเป็นอย่างมากเลยนะครับ ประกอบกับประเทศไทยและก็ประเทศในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้เนี่ยมีความต้องการค้าขายกับประเทศจีน จึงพยายามปฏิบัติตามระเบียบข้อบังคับของจีน เพื่อรักษาผลประโยชน์ทางการค้าระหว่างประเทศ ดังนั้นเนี่ยตั้งแต่สมัยอยุธยา ไทยและก็ประเทศในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้เนี่ยได้อาศัยชาวจีนทำหน้าที่เดินเรือ แล้วก็ใช้วิธีการเดินเรือแบบจีนนะครับ ก็ได้มีการว่าจ้างพ่อค้าชาวจีนเข้ามารับราชการในพระราชสำนัก เพื่อทำหน้าที่ดูแลการค้า แล้วก็ยังรับระบบช่างตวงวัด แล้วก็การนำลูกคิดจากจีนมาใช้เพื่อประโยชน์ทางเศรษฐกิจนั่นเองนะครับ แล้วก็เป็นยังไงบ้างครับนักเรียน สำหรับใน EP นี้นะครับ เราก็ มาเริ่ม รู้จัก การรับอารยธรรมของจีนมากขึ้นนะครับ ก็ต่อยอดจากใน EP ที่แล้วที่เราว่ากันถึงอารยธรรมอินเดียวันนี้นะครับ เราก็ มาคุยกันถึงอิทธิพลของอารยธรรมจีน นักเรียนก็จะสังเกตได้ว่าการรับเอา อารยธรรมจีนเนี่ยในประเทศไทยก็มีการนำมาใช้อยู่ทั่วไปในชีวิตประจำวันนะครับ ไม่ว่าจะเป็นทางด้านการพูด หรือระบบการค้าการขาย ระบบการคิด ระบบช่างตวงวัดอย่างนี้เป็นต้นนะครับ ก็คุณครูก็หวังว่า ใน EP นี้เนี่ยนักเรียนก็คงจะได้รับความรู้ เกี่ยวกับอารยธรรมจีนไปบ้างนะครับ ไม่มากก็น้อยก็ ถ้าใครสนใจจะศึกษาเพิ่มเติมก็สามารถ ใช้ อินเทอร์เน็ตนะครับในการสืบค้น ข้อมูลของอิทธิพลอารยธรรมจีนที่มีมากมายหลายหลากเลยนะครับ ก็เข้าไปศึกษากันได้ คุณครูเชื่อว่านักเรียนบางคนก็เป็นเชื้อสายจีนใช่ไหมครับ เป็นคนไทยเชื้อสายจีนเหมือนกับคุณครูนะครับ คุณครูก็มี เชื้อสายจีนเช่นกันนะครับ ดังนั้นเนี่ยอิทธิพลของอารยธรรมจีนเนี่ยเราก็จะสามารถ รับรู้แล้วก็พบเห็นได้บ่อยครั้งในชีวิตประจำวันนะครับ โอเคครับสำหรับวันนี้ก็คงไม่มีอะไรมาก ก็ฝากนักเรียนไว้นะครับ ถ้ามีเวลาว่างก็ ทบทวนบทเรียนนะครับ ไม่ว่าจะเป็นวิชาประวัติศาสตร์ หรือวิชาอื่นๆนะครับ ใน EP นี้เราก็ยังไม่มีภาระงานยังไม่ได้สั่งการบ้านนะครับ โอเค ก่อนจะจากกันไปก็อย่าลืมรักษาสุขภาพร่างกายให้แข็งแรงแล้วพบกันใหม่ใน EP หน้าสำหรับ EP นี้ สวัสดีครับ